ต่อมาในปี 2537 ท่านได้ก่อตั้งมูลนิธิธรรมรักษ์ณ วัดพระบาทน้ำพุ เพื่อสงเคราะห์ผู้ป่วยติดเชื้อ HIV ที่มีอาการหนัก ผู้ป่วยติดเชื้อผู้ป่วยติดเตียง และในปี 2536 38 ก็ได้มีการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้เรื่องโรคเอดส์ ที่วัดพระบาทน้ำพุ ต่อมาในปี 2540 ท่านก็ได้ก่อตั้งโครงการธรรมรักษ์นิเวศ 2 ตำบลดงดินแดน อำเภอหนองม่วง จังหวัดลพบุรี นอกจากนี้ยังมีโครงการและกิจกรรมอื่นๆ ซึ่งส่วนใหญ่โครงการเหล่านี้เกิดขึ้น มาเพื่อช่วยเหลือดูแล ผู้ป่วย ตลอดจนให้ความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับโรคเอดส์ และผู้ติดเชื้อ HIV แก่ผู้คนในชุมชน รวมถึง ให้การช่วยเหลือเด็กและผู้สูงอายุ อีกด้วยนะครับ ทั้งนี้นะครับ หลวงพ่ออลงกต ได้ทำงานเพื่อสังคมมาอย่างยาวนาน ส่งผลให้ท่านได้รับใบปริญญาฮะ ได้รับใบปริญญาไม่ได้ปริญญาจากการเรียนหนังสือนะครับ แต่ใบปริญญาจากดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จากหลายๆสถาบันฮะ อาทิ ปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาสังคมสงเคราะห์ ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ นะครับ และปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาปรัชญา มหาวิทยาลัยรามคำแหงเป็นต้นนะครับ วันนี้ผมได้คุยกับมัคคทายกของที่วัดพระบาทน้ำพุมานะครับพี่สมพรมา ท่านได้ปริญญา นะครับ ดุษฎีบัณฑิตนะฮะไม่ต่ำกว่า5ใบฮะ เพราะฉะนั้น ในกรณีที่มีการกล่าวหาว่า มีการไปบอกว่าท่านเรียนจบ ไม่ได้เรียนจบเทพศิรินทร์ไม่ได้เรียนจบมหาลัยไม่ได้เรียนจบ ต่างประเทศอะไรตามที่ได้เขียนไว้อะฮะ เรื่องนี้ พระเดชพระคุณท่านไม่ได้สนใจเลย ยังไม่รู้มาก่อนเลยด้วยว่ามีใครไปเมคแทนท่านหรือเปล่า แต่มันไม่ใช่สาระหลักของท่านเลย ถ้าท่านจะโด่งดังมีชื่อเสียงได้รับการสนับสนุนไม่ได้เกิดจากการที่จะต้องมีไปเรียนจบมหาวิทยาลัยดังๆที่ต่างประเทศเลย ที่ท่านมีชื่อเสียงได้รับการยอมรับในสังคมก็คือหัวใจของท่าน หัวใจของท่านที่ทำเพื่อสังคม และทำจริงๆ ท่านผู้ชมเชื่อไหมฮะ เมื่อหลายปีก่อนหน้านี้ มีกระบวนการต่างศาสนาครับ มาขอซื้อ มูลนิธิของท่าน มาขอซื้อมูลนิธิของท่านด้วยวงเงินมหาศาลครับ แต่ท่านไม่ขาย ทำไมท่านไม่ขายทั้งที่มีการเสนอเงินมาก้อนมหาศาล จากคนต่างศาสนา เพราะท่านไม่ได้ทำเพื่อเงินฮะ แต่ท่านทำเพราะความรักในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน